มากินถั่ว ถั่วอีหยังกะบ่ฮู้ <laughs> อันถั่วอันนี้กับถั่วอันนั้น <laughs> ถั่วอันนั้นกับถั่วอันนี้ มากิน อันนี้คือถั่วอีหยังบุอาอา <laughs> ถั่วอาอา มาแกะ
ไม่ใช่อา
มันก็จะอาอาอย่างนี้นะ <laughs> ถั่วอาอา จับกล้อง
ก็เอามาพิงตรงแก้วไม่ได้เหรอ
มันไกลไปลูก
ก็ขยับอันแก้วไปข้างใกล้ๆ อะ
มาซิมเบิ่ง มัน ถั่วอีหยังกะบ่ฮู้ ถั่วอาอา แกะออกมาข้างในก็จะเป็นเขียวๆ ข้างใน ออกชื่อมันไม่เป็น พิสตาชิโอ ชื่อมัน
ไหน
แล้วก็ถั่วอันต่อไปกะถั่วอันนี้ เขาเรียกว่าแอลมอนด์ นี่ ถั่วแอลมอนด์
Pistache.
แล้วตรงนี้ล่ะ
Pistachios.
ดีต่อสุขภาพ ถั่วแอลมอนด์ เขากำหนดว่า
Pistachios.
วันหนึ่งให้กินวันละ 1 กำมือ ผู้ที่เป็นโรคไตไม่ควรรับประทาน เนี่ย อ่านใน Google แต่ถั่วอันนี้ยังไม่ได้ศึกษาหาข้อมูล สำหรับพีนัท อัลมอนด์นะเนี่ย เขาบอกว่ามีประโยชน์หลายอย่าง ไม่เหมาะสำหรับผู้เป็นโรคไต กิน มันก็แซ่บ ทำสองอย่าง ไปแล้ว บาย